สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนช็อตต่อช็อตกระติกเดือดฟาดอัจฉริยะกลางรายการลั่นหยุดพูดไม่ชอบออกมาแฉรัวๆสำหรับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่ล่าสุดทางด้านอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแสพูดถึงเรื่องคดีแตงโมที่เดินหน้าเปิดหลักฐานคดีแตงโมลั่นตายก็ยอมซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้ฟาดฟันกับกระติกอดีตผู้จัดการแตงโมซึ่งอัจฉริยะได้สงสัยและติดใจเรื่องของกระติกมากพูดถึงกระติกในประเด็นรับงานมีการเรียกรถยูดริงมารับเรียกรถ 22:11 น.แต่ให้มารับ 22:45 น.ทันใดนั้นทางด้านพี่หนุ่มก็ได้ต่อสายตรงหากระติกทันทีและให้อัจฉริยะคุยกับกระติกกระติกก็ได้พูดว่าขอบอกก่อนนะคะว่าเรื่องรับงานอะไม่มีหยุดพูดสักทีนะคะว่าหนูอะรับงานหนูไม่ได้รับงานหนูไม่มีการรับงาน entertain ใดๆทั้งสิ้นก่อนตัดเข้าโฆษณาพี่พูดนะคะว่าก็ทำงานของเขาอันเนี้ยอย่ามากล่าวหานะเรื่องยูดริงคือกระติกนั่งเรือคุยกับแฟนตลอดทางเขาก็รู้เหตุการณ์หมดว่ามีการเดิมเขาก็ห่วงว่าอยากขับรถเองไหมกระติกก็โอเคเรียกเลยแล้วทีนี้เวลาไม่ตรงกันก็เลยถามปอจะถึงฝั่งเมื่อไหร่ปอบอกอีก5 นาทีแล้วทีนี้รถอะก็มาถึงตามเวลาที่บอกเวลามันก็ไม่ทันกันเลย cancel ไปกระติกเป็นคน cancel ไปเองและโทรหาแฟนบอกแฟนเองว่า cancel ไปแล้วนะเพราะเวลามันไม่ตรงกันหลักฐานก็มีส่งให้ตำรวจทุกอย่างบางคนรู้แค่นี้อะก็เอาไปขยายความทำให้คนเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่เรื่องดีกระติกรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อยากชี้แจงตรงนี้หลักฐานทุกอย่างมีหมดตรงนี้อย่ามากล่าวหาว่าทำไมเวลาไม่ตรงตรงนี้มีหลักฐานอยู่ซึ่งไม่รู้ก็ไม่ควรพูดอะไรกระติกอยากพูดแค่นี้เองอัจฉริยะพูดต่อว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตเท่านั้นเองว่าคุณสังเกตหรือเปล่าว่าเขามาทำงานกระติกสวนกลับทันทีว่าทำงานอะไรอะคะหนูไม่ได้ทำงานอะไรหนูไปนั่งเรือเที่ยวไม่มีการทำงานเกิดขึ้นเลิกพูดคำนี้สักทีหนูไม่ชอบด้วยหยุดกล่าวหาเขาไปเที่ยวกันอัจฉริยะพูดต่อว่าเสียหายก็ฟ้องเอากระติกบอกว่าก็ตามกระบวนการอะค่ะพูดเยอะๆค่ะหลักฐานจะได้เยอะๆค่ะท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ